สวัสดีท่านผู้ชมครับผมวันนี้เรามาต่อภารกิจ tier 5นะครับผม มาดูว่า มันจะเสร็จตอนไหนนะครับผมซึ่งตอนนี้ก็เช้าแล้วนะผมเราเคลียร์ตั้งแต่3 โมงไม่ใช่ตั้งแต่3 ทุ่มนะผมนี่ภารกิจเรา เคลียร์เสร็จแล้วผมท่านผู้ชมฮะอุ้ยเดี๋ยวกระสุน50 ลูก ขอดูก่อนได้ไหมลูกอย่าเพิ่งโวยวายได้ไหมลูกโอ้โห ทำไมเยอะแยะอะไรขนาดนี้ เอาระเบิดไปกิน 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 ไประเบิดให้หมดเอาไปกิน ตุ้มยอโอ้โหไอ้นี่ลงอุ้ยอุ้ยอุ้ยน้องอย่ากรีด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  มา มึงลอยมาฝั่งนี้มา ตุ้ยตุ้ย ไม่โดนว่ะท่านผู้ชม ไม่โดนว่ะ มา อันนี้กระสุนไหมโอเค เขาบอกว่า ภารกิจเหลือสีเขียวอีกนิดหน่อยฮะ เดี๋ยวอดทนก่อน เดี๋ยวเอาน้ำทิ้งหยอยหยอย โอเค อู้นินจา นินจามันขึ้นมา แตกครับผม เรียบร้อยไป ธนูราคาโอ้โหพันอยู่นะฮะ เดี๋ยวเอา กินอาหารก่อนกินอาหารก่อน เดี๋ยวเอาอะไรแทนวะ เอาเกาะนี้แทนแล้วกัน อันนี้ก็ นี่เฉือนเฉือนเฉือน เดี๋ยวนะ ชั้นบนผมอุ๊ย มาใกล้แล้วเหรอมาใกล้แล้วเหรอฮะ หูเลือด40,000ว่ะท่านผู้ชม เยอะมาก อุ้ย มาดิมาดิมาดิ เดี๋ยวยิงพวกลูกกระจอกก่อน ย้อยนี่พังเลย โอเค เดี๋ยวนะครับผมหาทางขึ้นด้านบนอยู่ เดี๋ยวมันให้เรามาทางนี้ปะเว้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ เดี๋ยวผมต้องหาอ๋อนี่ไงนี่ไง เดี๋ยวขึ้นชั้นบนก่อนนะผม เคลียร์ภารกิจชั้นบนก่อน อยู่ไหนโอ้โห ฝูงอีแร้ง ฝูงนกแร้งฝูงนกแร้ง อุ้ยเดี๋ยวใครวะ โอ้โห ตัวเบลอเธอเลย โอเค เรียบร้อยครับ จัดการเรียบร้อยแล้วเหลือ เล็กๆน้อยๆครับผม มา มันเหลือจุดไหนเอ่ย ชั้นบนเนี่ยเดี๋ยวผมขึ้นไปดูก่อนเอ้ยโอ้โหเดี๋ยว เอ้ยน้องจะโดดตึกน้องจะโดดตึกตายครับผมขึ้นมาแล้วเราจะมาฆ่าตัวตายไม่ได้นะเนี่ย อันนี้เป็นห้องนี่นี่ นี่นี่เอ้ยห้องเรดาร์เหรอไม่ได้ละ ทำงานไม่ได้ละ เราปล้นหมดละ นายจะมาทำงานไม่ได้นะผม โอ้โหสูงมากเลยนะท่านผู้ชมนะ สูงนะเนี่ย แล้วก็เช้ามานี่ก็แบบ เงียบไปหมดเลยนะผม zombie ฮะเดี๋ยว เหลือจุดสุดท้ายครับผมเดี๋ยวหาทางไปก่อนแป๊บนึง ผมนี่ต้องค่อยๆเดินนะฮะเดี๋ยวจุดสุดท้ายอยู่ไหนวะ อยู่โอ้โหอยู่ข้างล่างครับผมคุณผู้ชม ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราค่อยเดินลงไปหา อันนี้โอเค ไม่เอาละ โอ้ยอันนี้ยิ่งเดินยิ่งขึ้นบนนะผม น้อนน่าจะอยู่ด้านล่างใช่ไหม อันนี้ลูกซองครับผมโอ้โห ยังแจมเดี๋ยวขอลองหน่อย เอาอะไรทิ้งดีวะ เอาอะไรทิ้งดี เอา อะไรดีวะ เอาน้ำมันเครื่องดีไหม เอาน้ำมันเครื่องก่อนแล้วกันนะผมทิ้ง ขอดูลูกซองกัน ว่ามันจะโหดร้ายขนาดไหน น้องบอกว่าเหลืออยู่ด้านล่างครับ13 เมตร13 เมตรนี่ผมไม่กล้ากระโดดลงไปเลย ตรงนี้พอได้ตรงนี้พอได้โอเค อันนี้ โอ้โห13 เมตรอยู่ไหน อ๋ออยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง ห้องนี้เรามาแล้วใช่ปะ น่าจะ โอ้ยไม่เอา เดี๋ยวค่อยๆลงไปนะเอาตรงนี้ เอ้ยจุบ ลงมาได้แล้ว เขาว่าอยู่ตรงนี้ใช่ปะ อ๋อห้องนี้ ผมหาทางเข้าไม่ได้ปะ นี่แน่โบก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  โบกครับผมโบกโบก ภารกิจเสร็จสิ้นนะผมทีมของคุณได้รับชัยชนะ ใครวะ โบกโบกโบกห่วย ของนี่ไม่ต้องรูทละของหลักๆนะไม่ต้องรูทนะ เราเนี่ยมาทำภารกิจนะแล้วก็ โอ้ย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 นี่ ยิง อุ้ย น้องร้องว่าท่านผู้ชมฮะ ร้องได้ร้องไปเลยนะเราจะวิ่งหนีครับผมเพื่อที่จะไปส่งภารกิจอย่างเดียวเลย ยูฮู ยูฮู ร้องได้ร้องเลยถ้าตามมาทันนะผม ถ้าตามไม่ทันก็แล้วไปครับผม ผมนี่วิ่งเร็วอยู่แล้วนะฮะ เดี๋ยวไอ้ zombie ก้างเอ้ยเอ้ยแมวเหมียวแมวเหมียวแมว โอ้โห แมวเหมียว ทำไม เอ้ย ใครวะ ไม่ตายเหรอฮะ ยิงตูดครับผม ยิงตูดครับ เดี๋ยวนะผมของัดรถก่อนโอ้โห กระเด็นเลยนะผม อันนี้เอาไป โบกขาขาดครับผม เดี๋ยวขึ้นเครื่องก่อน เดี๋ยวเราเอาของไปส่งคุณเจนก่อนเลยแล้วกันนะผม บินขึ้น แล้วก็ ไปครับผม มุ่งหน้าสู่แกนไลน์ฮะ อีก3 กิโลครับผมไกลมากนะฮะมาแล้วครับผมท่านผู้ชมฮะตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณ500 เมตรนะผมเราก็จะถึงร้านค้านะฮะ ซึ่งร้านค้าตัวนี้นะผมก็เป็นของคุณเจนนั่นเองนะผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราเนี่ยจะสามารถหาเงินได้จาก quest ที่เราไปทำเนี่ย กี่บาทนะผมแล้วก็ของที่ได้มาแล้วนำไปขายนะจะได้กี่บาทนะฮะ ตอนนี้ก็ โอ้โหอยู่พอดี <laughs> กลับมาบ้านพอดีนะผมเราก็จะได้เอาของนะฮะมาเก็บด้วยนะผมแล้วก็จะเริ่มทำอันนี้นะผมท่านผู้ชมโอ้เดี๋ยวจอด โอ้โห ลงอย่างรุนแรงครับผมท่านผู้ชมฮะ โอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวดื่มน้ำอันนี้ด้วยนะผมเป็นบัฟนะฮะ มันจะได้เพิ่มนะผม ในการวิ่งเร็วนะโอเคกระโดดชึบโอเค
Hello, traveler.
ตอนนี้นะผม ของผมนี่เต็มนะฮะเดี๋ยวเอาของทิ้งก่อนอย่างน้อยสัก3อัน
What's ailing you?
แล้วก็
Amazing! I hope you like your reward.
เดี๋ยว อันนี้ 1,700 อันนี้ 1,500ผมเอาพันนี่แล้วก็ เอา 1,500 เลื่อยไฟฟ้าครับผม แล้วเราก็ นำของพวกนี้มาขายนะฮะ อันนี้เต็มครับขายไป
I hope you come back and see me sometime.
อันนี้แล้วก็เก็บของกลับคืนด้วยนะฮะ ซ่อม เราจะซ่อมของนะผมให้แล้วก็เอาไปขายนะฮะ นี่มา ขายเพราะว่าถ้าเราไม่ซ่อมนะของก็จะขายได้ถูกมากเลยนะผม ประมาณ นี้
Now that was a good deal.
เดี๋ยวผมเปลี่ยนก่อน
Trust me.
เดี๋ยวมันจะเป็นการ แบบว่า
I'm a doctor. Not one thing?
อันนี้เดี๋ยวผมจะ
Well, there's always next time.
ลงไปขายนะฮะอันนี้ ตอนนี้เงินเรามีอยู่ 5-6 หมื่นนะผมซึ่งเดี๋ยวผมจะ ซื้อ เอ้าเดี๋ยว อ๋อนี่ไงบักเก็ตเตาหลอมนะผม เราจะสามารถหลอม steel ได้นั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้นะในตัว
I hope you come back and see me sometime.
เราเนี่ย มีชุด ทหารนะผมซึ่งเดี๋ยวผมจะหาชุด steel เมื่อกี้ผมเห็นแบบๆเอา ชุด steel แค่2นะผมซึ่งผมอยากได้เวล5นะครับ โอเคนอกนั้นก็หมดแล้วเนาะเดี๋ยวผมเอาของไปอันนี้ก่อนไปเก็บแล้วก็เดี๋ยวเราต้องมา
Nothing this time?
craft พวก ตัวช่วยหลอมอะไรประมาณนี้นะครับผม แล้วก็โอ้โหเดี๋ยวบิ๊กมาม่ามาบุกบ้าน เดี๋ยวบิ๊กมาม่าใช่ไหม โอ้โหจริงๆด้วยบิ๊กมาม่ามาบุกบ้านนะผม อย่ามาบุกบ้านฉันบิ๊กมาม่า นี่บิ๊กมาม่ามาบุกบ้านไม่ได้นะเนี่ย นี่แน่ไอ้พวกลูกกระจอก ออกไป ออกไปให้หมดเลยอย่ามายุ่งกับบ้านฉันบ้านฉันยังแบบ เอ้ย ใครวะใครวะใครวะ วุ่นวายนักนะมึงน่ะ เดี๋ยว ผมต้องเอาของนะผมในกล่องใช่ปะ เอาใส่ไว้ในตัวเอาใครเนี่ยใครเนี่ย ไม่ได้อนุญาตอย่าเข้ามา โอเค เดี๋ยวลงไปแต่ง เดี๋ยวนะผมคิดก่อน ลงไปแต่งของด้านล่างก่อน ไปแต่งบ้านนะผมอยู่ด้านล่างนะฮะใส่กระสุนก่อนปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเค ตอนนี้กระสุนเราเนี่ยเหลืออยู่ที่ 49,000 แล้วผม เหลือเยอะอยู่นะครับผมแต่ว่ามีแต่ กิ๊กก๊อกนะฮะ โอ้โหเดี๋ยว ก้อนหินผมเยอะๆคือแบบคราฟได้ช้ามากเลย แต่ว่ามันจะช้าไปมากกว่านี้ ไม่ได้ถ้าเราคราฟ เดี๋ยวนะโต๊ะคราฟใช่ปะ ผมเหลืออะไรวะโต๊ะคราฟ เดี๋ยวผมเอาอันนี้ มาไว้ในนี้ก่อน มันจะได้หลอมนะฮะ แล้วก็อันนี้มาไว้ในนี้ โอเค ผมขอดูก่อนว่าตัวคราฟของผมเนี่ยมันใช้อะไรบ้าง ใช้เหล็กดำนะผม โอ้ผมไม่ได้เก็บเหล็กดำมาวะ เหล็กดำ25แล้วก็ค้อนประแจนะผมแล้วก็ค้อนตีตะปู เฮ้ยเดี๋ยวขอขึ้นไปดูก่อนว่ามีพวกประแจพวกค้อนตีตะปูหรือเปล่า เปิดครับผม ไข่วะ มาเดินป้วนเปี้ยนวนเวียนอะไรอยู่แถวนี้ ค้อนตีตะปูใช่ปะ ไม่มีอ่ะมีแต่อันนี้ ใครอนุญาตให้เข้ามา ใครอนุญาตให้เข้ามาครับ นี่แน่อันนี้ โอเค น้ำยา ยิง <laughs> บ้านเราพังหมดเลยท่านผู้ชมฮะ ใครบังอาจมันมาทำบ้านเราวะ เดี๋ยวจับตีตายเลย ของพวกนี้ก็ โอ้นี่ไงประแจฮะ เฮ้ยเดี๋ยวเรามีประแจอยู่ เดี๋ยวผมเอา แก้วทิ้งก่อนแล้วกัน แก้วทิ้งแล้วก็ปูนทิ้งก่อนนะฮะ เดี๋ยวนะผมเอาประแจลงมาก่อนแล้วก็ เหล็กดำผมไม่มี เอานี่ไงค้อนมีแล้วเหลือเหล็กดำใช่ปะ อันนี้เอาทิ้งเหล็กดำ เหล็กดำหาที่ไหนวะ อ๋อผมคิดออกแล้ว เหล็กดำเราก็คราฟใช่ปะ เราคราฟได้นี่หว่า เราคราฟได้นี่หว่า แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง ขอคราฟหน่อยเหล็กดำครับผม25ก้อน ไม่เอาเยอะ25ก้อนเท่านั้นนะ ติ้งหน่อยโอเค แล้วก็ฝากยาหน่อยนะครับผม น่าจะครบแล้วใช่ปะ ตัวครับ ยังไม่ครบ ขาดค้อน ค้อนตีตะปูอันนี้เป็นค้อนเลย เดี๋ยว อันนี้ก็ค้อนตีตะปูแต่ น้องบอกว่าขาด ค้อนตีตะปู เดี๋ยวนะ แล้วไอ้ที่เราถืออยู่เนี่ยมันคือค้อนอะไรวะ โอเค เดี๋ยวถ้างั้น น้องบอกว่าน้องต้องการค้อนตีตะปูใช่ไหมได้ โอ้โห duct tape duct tape ต้องเอาน้ำไปต้มกาวอีกเดี๋ยวผมครับ ไปนี่ก่อน ที่เก็บของก่อนแป๊บนึง วางก่อนแป๊บเดียว อันนี้แหละ นอกนั้นก็นี่กระดาษเนี่ย โอ้ยวัยรุ่นเซ็งเลย วิ่งขึ้นวิ่งลงนะผมทั้งที่เรามีค้อนแล้วนะเวล5นะแต่น้องบอกว่า มันไม่ใช่นะผม แก้วน้ำเมื่อกี้ผมก็เอาไปทิ้งละ โอ้ยเซ็งเว้ย มีค้อนแล้วก็ยังบอกว่าไม่มีค้อนวะยังไงดีวะ เดี๋ยว ผมขอเข้าไปหารูทเหล็กดำเหล็กอะไรก่อน พวกดักเทปอะไรอย่างงี้นะผมเดี๋ยวไปหา แก้วหาอะไรก่อน zombie เยอะ zombie เยอะมาก ขอดูหน่อยขอดูบ้านหลังนี้หน่อย บ้านหลังนี้ผมมารูทแล้วนะท่านผู้ชมนะ มาแล้ว ใช่ไหมมันรีหรือยัง รีหรือยังรีแล้ว อันนี้ไม่เอา ต้องการ แก้ว เปล่า6แก้วใช่ปะ อันนี้ได้ ถ้าถามว่าแก้วเปล่า6แก้วแล้วเรามารูททำไม เราก็ดื่มน้ำอันนี้ก็ได้นี่หว่า อันนี้ชักโครกเขาว่ามันมี ชอบมีอันนี้ ผมมาทำไมก็ไม่รู้แต่ตอนที่แบบเราสามารถดื่มน้ำอันนี้ได้กระโดด โอเค ขึ้นรถครับผมถอยรถแบบนุ่มนวล ชน อย่าวุ่นวายนะครับ เดี๋ยวเอาแก้วนะไปตักน้ำนะผมน้ำเน่าใช่ไหม ต้องการน้ำเน่าโอเค น้ำเน่าแล้วก็ มีอยู่6 ขวดพอดีโอเค ตักน้ำขึ้นมา แล้วก็ใช้ bucket ตัวนี้นะผมอุ๊ย เดี๋ยว ผมเห็นอะไรละ อันนี้ก็โอเค แล้วก็เอา bucket เก็บไว้ที่เดิมแล้วก็เอาค้อนตัวนี้มา ซ่อมก่อนก่อนที่จะไป craft เป็น โต๊ะ craft นะผม ใช่ไหม นี่ไงอุ้ยได้แล้วผมได้โต๊ะ craft แล้วท่านผู้ชมอุ้ยขอลงไปข้างล่างก่อน ลงไปข้างล่างกันแป๊บนึง ได้โต๊ะ craft มาแล้วท่านผู้ชมฮะ ขาไม่หัก โต๊ะ craft ของเราต้องเอาไว้ตรง ไหนวะ ตรง ข้างๆกันนี่แหละ นะแล้วก็ craft ได้ของแบบโอ้โหเยอะแยะเลย ค้อนโอ้โหใช้ 10,000 จะไปหาจากที่ไหนได้เนี่ย ที่เป่าลมนี่ โอ้โหเดี๋ยวเราต้องการ duct tape อีก5 duct tape เหมือนเดิมนะผม ต้องการ duct tape 5ใช่ไหมได้ โอ้ยขอขึ้นไปก่อน เดี๋ยวผมจะย้ายไอ้ตัวนี้กลับมาอยู่ลงไปข้างล่างอยู่ มันไม่เหมือนเพื่อนนะผม โอเค6ใช่ไหมแล้วก็ ทำเป็น duct tape ฮะ โอเคเรียบร้อย ขอลงไปด้านล่างอีก ไป โอ้ยขุดลงมาลึกๆหน่อยนะผมท่านผู้ชมฮะเราจะได้แบบ ลี้ภัยจากไอ้นี้ฮะ ที่เป่าลมใช่ไหม มันต้องการโอ้โหตะปูฮะ ตะปู50เลยได้ไหม โอเคตะปู50ได้ที่เป่าลมแล้วนะ เราก็ จะ เผาพวกนี้ได้เร็วขึ้นนะผม นี่ฮะ เข้าไปดู ปุบปับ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 เรียบร้อยครับผมเตาหลอมเรา ตอนนี้ทำงานแบบ จวดจ้าดแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็รอให้น้อนทำงานไปก่อนนะฮะ ผมเนี่ยก็จะคราฟ ตะปูไว้สัก200แล้วกันนะ200เลย เพราะว่า เราเนี่ยจะทำกล่องนะผมกล่องเก็บของ อันนี้เอาไว้ตรงนี้ พวกของเดี๋ยวจะย้ายลงมาอยู่แต่ว่า ผมเนี่ยต้อง ขุดบ้านต่อก่อน เพราะว่าบ้านเราเนี่ยต้องขยายฮะ ขยับขยายนิดหน่อยครับผมไม่งั้น มันไม่พออยู่นะฮะ นี่ การที่ผมขุดนะผมจะขุดแบบเป็นแถวนะครับผมเราจะไม่ขุดมั่วซั่วนะ ไม่งั้นมันจะไม่สวยงามนะครับผม เนี่ยขุดเป็นแถวแบบนี้ไป เนี่ยค่อยๆขุดไปอย่างนี้นะฮะ ตอนนี้สตาร์ผมอยู่ที่ มีเท่าไหร่วะ 3,000 เองฮะ โอ้ยกว่าจะหาได้นะเนี่ย ผมอยากได้เครื่องขุดที่แบบขุดเร็วๆนะครับผม อันนี้ก็ เอาหินยัดใส่ไปเหมือนเดิม อันนี้โอเคแล้วก็ อันนี้แล้วก็ อันนี้นะครับผม ยัดใส่เข้าไป เบื้องต้นนะผมเหล็กเราก็หมดแล้ว เราก็มา ได้ตะปูมาเราก็มาครับกล่องตัวนี้นะผม12 กล่องครับ แจ่มเลย เดี๋ยวพวกกล่องเนี่ยเอาไว้ตรงไหนดีวะ กล่องเดี๋ยวเอาไว้ ทางด้านนี้แล้วกันนะ2 กล่อง3 กล่อง4 กล่อง5 กล่อง 6 กล่อง7 กล่อง8 กล่อง9 กล่องนะครับผม เริ่มจากกล่องแรกนะผมกล่องแรกเดี๋ยวผมเอาเป็นอะไหล่แล้วกัน เข้ามา เอาเป็นอะไหล่พวกเนี้ยชิ้นส่วนปืนนะผม ชิ้นส่วนอะไรต่างๆนะครับผม ส่วนอันที่2นะผมก็ผมจะขอให้เป็นมอดเลยแล้วกันนะฮะ อันที่3เนี่ยเดี๋ยวผม เอาเป็น ของทั่วไปแล้วกันนะผม นี่ของทั่วไปก็ มาอยู่ในนี้อยู่ในนี้ อยู่ในนี้อยู่ในนี้อยู่ในนี้ ปึ๊บปึ๊บ แล้วก็พวกเงินตราพวกอันนี้ นี่ ใช่ไหมครบแล้วเนาะอันนี้คือของทั่วไปนะผมแล้วก็ ชั้นล่างนะผมก็จะขอให้เป็นพวกเพชรพลอยนะกัน แล้วก็บัฟนะ เนี่ยเพชรพลอยแล้วก็บัฟ ต่างๆนะครับผม ก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับ นี่บัฟอยู่ตรงนี้ แล้วก็ยาเอายามาอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วก็เงินด้วยเงินก็มาอยู่ตรงนี้ ส่วนไอ้นี่นะผมก็จะขอให้เป็นกระสุนปืนระเบิดอะไรอย่างนี้นะผม ชิ้นส่วนพวกกระสุนปืนพวกปืนอะไรอย่างเงี้ย อันนี้เป็นมอดใช่ปะ อันนี้ธรรมดา เดี๋ยวพวกยาเนี่ยเอามาไว้อีกห้องอีกช่องหนึ่ง นี่ แบบนี้แบบนี้แบบนี้ถูกแล้ว แล้วก็ตรงด้านล่างตรงนี้เดี๋ยวผมขอเอาไว้พวก แร่แล้วกันนะฮะจะได้แบบหยิบเผาได้ง่ายๆนะครับผม อันนี้กระสุนปืนอันนี้ยาแล้วก็อันนี้ก็ ขอให้เป็นปืนแล้วกัน ขอให้เป็นปืนแล้วกัน สตาร์ใช่ไหมสตาร์ควรอยู่ตรงนี้ โอเค แล้วก็พวกเนื้อเน่าพวกอาหารเนะผมเอาไว้ กล่องแรกสุดแล้วกันนี่อาหารเนื้อเน่า กระสุนปืน อ๋อผม หลงลืมแล้วทีนี้เอ้ยอันนี้ยังติดไว้อยู่นะฮะ โอเค ประมาณนี้นะครับผมโดยประมาณนี้นะฮะ เราเริ่มจัดของให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว มาดูโอ้โหแร่ผม ทำไมเผาเร็วจังเลย น้ำมันเรามีไหม น้ำมันที่ผมขุดมาก็มีแค่10,000 เดียวนะครับผม ขอขึ้นไปดูด้านบนก่อน สภาพอากาศด้านบนก่อน ใคร โอ้โห zombie เดินแบบเกลื่อนเลย เดินเกลื่อนเลยเหยียบอะไรวะโอ้ยเหยียบกับดักตัวเองไอ้บ้าเอ้ย เดี๋ยว ท่านผู้ชมดู ทำไมน้อนมายืนอะไรอย่างนี้ มึงยืนแบบเป็นบอยแบนด์เลยอะไรวะ โอ้โหเดี๋ยว ดู นี่ มายืนเป็นบอยแบนด์ทำไมฮะ ยืนเป็นบอยแบนด์ทำไมยืนทำไม ใครบอกให้ยืนมากับใครมากับใครมากับใคร ฮะมากับใคร โอ้โห ไอ้นี่ใช่ไหม หัวโจกใช่ไหมเนี่ยหัวโจกใช่ไหมเนี่ย มายืนแบบเป็นบอยแบนด์เลย เมื่อกี้ผมเจอไอ้โอ้โหโอ้โหโอ้โหบินเหรอ มาเอา star มาแบ่ง หยอย กำลังอยาก ได้อยู่พอดีเอา star มาเอา ไอ้นี่มันไม่ให้ star ครับผมไอ้พวกตัวที่บินนะครับผม โอเค เรียบร้อยครับผม นี่เนี่ย อันนี้ทหารโอเค โอ้โหมาด้อมๆมองๆแถวบ้านฉัน ไม่ได้นะเนี่ยแบบนี้ไม่ได้ โอเคเดี๋ยวเก็บเกี่ยว super corn ก่อน จุบจุบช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 ุบ โอเคได้มา6เมล็ดครับผม6เมล็ดนี่เดี๋ยวปลูกกลับคืนก่อนนี่นี่ นี่นี่นี่เอา โอเคแล้วก็ อันนี้60อันก็เอามาขยายพันธุ์ก่อนนะผม เราอย่าเพิ่งใช้งาน อันนี้เราขยายพันธุ์ super corn แบบโอ้โหหลาย EP มากเลยนะท่านผู้ชมนะ ยังไม่ได้แบบ พอที่จะได้ใช้งานน้อนเลยนะครับผมมีแต่ขยายพันธุ์นะฮะ โอเคแต่ว่าไม่เป็นไรครับผม ขยายไปก่อนนะ อันนี้ก็เดี๋ยว เราจะไปขุดแร่สักแป๊บหนึ่งนะผมก่อนที่จะ จบ part นะฮะ มาดูกันว่า แร่อยู่ในนี้มันพอขุดไหมนะฮะ โอเค ตรงนี้เป็นสถานที่ที่ขุดแร่ผมนะเนี่ย ดูดิ อันนี้ก็เป็น อะไรนะ เขาเรียกว่าอะไรวะ <laughs> เรียก lead นะผมเมื่อกี้ผมขุด lead นะฮะ ตรงนี้ lead นะฮะ แล้วก็ทางขึ้นเรา โอ้โหทำไมมันเป็นเหล็ก ทำไมมันเป็นเหล็กอย่างนี้ครับผม เป็นเหล็กอยู่ทางขึ้นนะครับผม มันไม่ใช่เลยนะฮะ นี่ อันนี้ โอเค อันนี้ แบบนี้ เนี่ยฮะ lead เยอะมากท่านผู้ชมฮะ เยอะจริงๆ เอาถ้าเยอะก็ขอขุดเอาละกันนะผม เพราะว่า พอดีจะไปทำกระสุนปืนนะผม เป็นกระสุนปืนพวกเจาะเกราะนะฮะ จะได้แรงๆนะผม ยิงบอสเข้านะฮะ อันนี้ก็ เอ้ย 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 ขุดไป ขุดไป เดี๋ยวหลังจากนี้นะผมว่าผมเก็บ star มาซื้อไอ้ มาแลกเป็นพวก ตัวหลอมดีกว่านะผม ไม่งั้นเนี่ยมันจะ เอ้ยไม่ใช่ ตัวขุดดีกว่านะผม auger นะฮะ auger star นะผม ไม่งั้นเราเนี่ย จะหาทรัพยากรยากนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมลืมบอกท่านผู้ชมนะฮะ ตอนนี้นะส่งเรื่องไปทำ เกี่ยวกับ พวกกระสุนปืนนะผม อย่างเช่นกระสุนปืนตัวนี้นะผม แล้วก็เอามารวมกันให้เป็นกระสุนปืนเจาะเกราะได้นะฮะ แต่ว่าใช้ กี่อัน เดี๋ยวดูอีกทีนึงนะผมว่า มันต้องใช้กี่ก้อนนะผมถึงจะเป็นกระสุนเจาะเกราะได้นั่นเอง อันนี้ก็ นี่เบื้องต้นก็ ขุดไปก่อน เดี๋ยวเราเนี่ยจะไป บุกฆ่าไอ้พวก zombie ใหม่นะฮะ เพราะว่าเลือดมันจะเยอะแค่ไหน โอเคสำหรับ part นี้ผมขอจบเพียงแค่นี้นะครับผม เดี๋ยวเราเนี่ยจะมาเจอกันใหม่ใน part หน้าแล้วกันนะครับผม ตอนนี้ก็เริ่มกลับมาแล้วซีซั่น3นะฮะ ก็ท่านผู้ชมก็จะได้แบบเห็นกันรัวๆนะครับผม โอเคสำหรับ part นี้ไปแล้วครับผม บ๊ายบายครับ